ไออัพเดอะแคสเซิลไอนี่มาคำซีมาโฮโฮ โอเคแค่พอเดนเกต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 
กินยากินยากินยา
ไอ้ walk in walk in north west walk in มา walk in มา walk in มา walk in north west มาอยู่ตรงประตูอยู่ตรงประตู คำมาคำ north west มาคำ north west มา engage north west ใน5 4 3 2 1 engage on me engage on me นะ engage on me นะ โอเคกูจับกูจับกูจับ spread หน่อย spread มอมอ spread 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 อ่ะหากำแพงเกาะหากำแพงเกาะ
ชีวิตเราสั้นจังวะ
don't hold choke don't hold choke don't hold choke หากำแพงเกาะหากำแพงเกาะ หากำแพงเกาะหากำแพงเกาะ they look they looking they looking they looking
คาราบามันขึ้น
เราอยู่ฝั่ง north east ไว้เราอยู่ฝั่ง north east ไว้ดิเราอยู่ฝั่ง north east ไว้เราจะอยู่ south west ทำไม โคตรแย่เลยวะ
ตุบเราก่อนนะ
ภาพไม่ดีโดน
มา
เหยียบออก skill ไหมพี่
มึงออกมา south west เลยดิ ออกมา south west เลยดิ ออกมา south west มาออก south west ออก south west มา sprint เลย sprint เลย sprint เลยไม่ต้องรอ sprint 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 south west sprint south west south west เลย south west ไป south west มา south west มาใครตายรีเกียร์มาใครตายรีเกียร์อย่ากด คำซ้อมมาคำซ้อมมา คำซ้อมมา space space ระวังระวังระวังมันเกตมันระวังมันเกตโอเคเดฟสวยเนาะคำซ้อมมา space หน่อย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 มันในเกตนะมันในเกตนะโยเอวันเกตซออีทใน5 4 3โอ้มันในเกตว่ะมาคำซ้อมมาเกตซออีทใน5 4 3 2 1เกตซออีทมาเกตซออีทมา สวย มันคลิกมันคลิกมันคลิกคิวกูหน่อย คำซออีทมาคำซออีทมาคำซออีทคำซออีทมาคำซออีทโอเค space เลย space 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 มาที่คนละว่านี่ต้นตีนะสัตว์ไม่ไปยุ่งนะ ออกอีทมาดิคิวดีมันจะตายเยอะมันจะตายเยอะมันเจ็บมันเจ็บมันเจ็บมันโดนบุยเราฮิวฮิวที่ north east เลยฮิวฮิวบุยเซอร์เรา north east หน่อย healer ฮิวข้างบนหน่อยฮิวข้างบนหน่อย โอเคมันเกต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 โอ้ยตายไปเนี่ย ฮิวหน่อยฮิวฮิว
Walk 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 east มา walk east walk east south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  east on ping south east on ping south east on ping south east on ping turn มา turn มาก่อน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  turn มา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 เหยียบสวน south west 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 south west ตรงจุ่ม south west ตรงจุ่มเหยียบมาเหยียบมาเหยียบมา เหยียบมาเหยียบแล้ว space space มันจะมี gate they look they look they looking they looking they looking turn west มาเหยียบ west มาออก west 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 เดิน west มา west on me west on me west on me มัน gate มัน gate west มา west มา south west มารีเกียร์หน่อยรีเกียร์หน่อย west มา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 ออก west มาเหยียบ south west มา south west มา south west มา ลงมาข้างล่าง regroup regroup to me south west come south west fast
เวสเวสเวสกลับกลับกลับ
Fast come south west regroup
กลับกลับกลับ
Stop บุ้ย come south west regroup first เออ regroup ก่อน and space space this choke
กลับมากลับมากลับมาไม่มีใครไม่มีใครกลับมายาวยาวยาว
มันมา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 
โอเค protect protect they look they looking they looking protect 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 def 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 and เหยียบเหยียบเลย go north east go north east back line back line now back line now go north east back line now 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 we have e go e now ส วยสวยสวยสวยเหยียบมัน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  เหยียบส่วนไป north east เหยียบมันให้หมดเหยียบมันให้หมด north east อย่ากลัวอย่ากลัวเหยียบไปเหยียบไปเอามันให้หมด
เหยียบเลย
เหยียบเลยเหยียบเลยเหยียบเลยมันมี engage 5 วิใครไม่มี space ใครไม่มี space มันมี engage มันมี engage มันมี engage 5 วิ careful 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 แล้วเหยียบเหยียบไถอย่างเดียวไถอย่างเดียวไถอย่างเดียวไถไถไถมันลุกมันลุกมันลุกหัวแข็งกดยา สวยแล้วเหยียบเหยียบ east เหยียบ east ข้ามภูเขาข้ามกำแพงข้ามกำแพงมึงเหยียบไปเหยียบให้หมดจะตายแล้วมันหมดแล้วเหยียบ เอามันไอ้พวกเคียเนี่ย สวยไปไปใครมีใจใครมีใจอยากได้ยิวลงซาเวสใครอยากได้ยิวลงซาเวสเหยียบมาเหยียบมาพระอยู่ north east ลึก เฮลเบิร์ดขวานมึงเหยียบไปลึกๆนี่ไม่ทันขึ้นมาไป
มาได้มาเอายูนอตเวส
ลงมาลงไปไปใครอยากยิวเอายิวไปเร็วขึ้นมายิวมันอยู่ north east ลึกๆ careful choke careful choke careful choke วี space วี space เดฟแทงเดฟแทง go in เดฟแทง go inside เดฟแทง go inside เดฟแทง go inside นะเมดรอนะเมดรอรอมาใจเอนเกตมันลุกมันลุก on choke มันลุก on choke สวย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 แล้วเหยียบมาเหยียบมาหมดมันหมดมันหมดมันหมดเอาให้หมดเอาให้หมดลงมาเลยมึงอย่ารอลงมา เอามาให้หมด
คุณทางลม
เหยียบมาเหยียบมาใครไม่ทันขึ้นมา มันบอกแล้วมันบอกแล้วมันไว้ไปเหยียบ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  มันไว้มันไว้มันไว้
สุดยอดเลย
หูกูจะแตก
ตามมาพี่ตามมา
ดีแล้วคนอื่น
แล้วทำไมไม่ฟังไอเตวะบอกให้ลงข้างล่างเอาเวสมา
ไม่รู้
คนไทยไม่ฟังวะ
ว่าเสียงเตดังมากนะแต่ว่าไม่มีใครฟังหรอ
คุยกันอยู่มั้ง
บุยมันเล่นไง จังหวะบุยมันเล่นนั่นแหละ
พูดยาก
แต่มาอัพมาอัพเราพี่เผา รู้ด้วยรู้ด้วย
ข้างหลังเพียบเลยนะรถมีใครรถ
พี่เอา
มีใครรู้
ไม่ไหวแล้ววะแม่ง
ได้มั้ง
เข้าตู่เหรอนี่
เออเมื่อกี้มันโดนทั้งข้างหน้าข้างหลัง
hommie 24นะ hommie 24
สู้ได้สู้ได้สู้ได้ลีมาใครลีเกียร์ชิดขอบไว้นะ OC ก่อนเดี๋ยวกูไม่ได้ OC
หนูมี 10M น่ะ
รีบตีรีบตี
ไม่ก็ให้เตสั่งก็ได้พี่ เดี๋ยวพี่จะสั่ง
ไม่
กูมีรวบอยู่
ใส่ใช้
ตายก็เตสั่งต่อเลย
ไอเตถ้ามึงจะตะโกน
Fake on no west fake no west
หูแตก
มาหัวคนเตไว้หน่อยนะแบบเมื่อกี้หาหัวคนเตไม่เจอ
เคลียร์ ได้เตอยู่ไหนเตออกเตขึ้นนอนดิเตนอนหน่อย
สี่แล้ว
ขึ้นนอน โอเค
เคลียร์กาดก่อน
เกียร์กาดเกียร์กาดเกียร์กาดนะเกียร์กาดนะกูรวบแล้วกูรวบข่าวนะ แต่แม่เรากูไม่มีบอกใบเลยโคตรน่ารักอ่ะ
เลดแฟกเลดแฟก
They don't
มา regroup มา regroup
เคลียร์กาดเคลียร์กาด
มัน regroup อยู่ มันเข้ามานอนนะ
เป็นครูหลบพี่
มันรู้ว่าใครอยู่วะ
บูตี้หลอดหน่อย
เกียร์รอน
เกียร์หลอดเกียร์หลอด
เมื่อกี้เห็นแต่อย่าง
นอนเวสมานอนเวสมาคำนอนเวส
ระวัง
เดนเดคำนอนเวสเดคำนอนเวส
มัน
ไอ้บุยบุยบุยตีหลอดหน่อยบุยตีหลอด
โอเคโยโย่เอวัน look north west โยมา my party look north look west look west gate west west ใน5 4 3 2 1 engage west engage west now gate west now gate west now กูจับกูจับกูจับโอเค space มอ space มอ space มอ space
กินน็อตเวส
ที่ตายแล้วพา
โอเคมันจิน north west โยคิดวิวคิดวิวเดมคิดวิวเดมโยมอ space don't stick don't stick don't stick มอ space come east come north come east come south come west you know they flood they flood they flood careful they flood they flood they flood
บนนะ
มาจีนเขาประตูอยู่ที่ทางน็อต
โอเคโอเคโอเคโยโย่เอยmy party look north east my party look north east come north east my party come north east my party get north north east shallow ใน5 4 3 2 1 get north east now get north east now ไข่ลวกกูวะไอ้เหี้ยเดทอย่ารวบตามกูดิสัตว์ space หน่อย space หน่อยฮิวฮิวที่ north east มาใครจะเอาฮิวมา north east แต่ใครเลือดเต็มออกไปใครเลือดเต็มออกไป
พายูเวทเยอะพายูเวทเยอะพายูเวท
พาอยู่ west โอเคพา on west พา on west space มองมา space เดี๋ยววันจริงเข้ามาวันจริง coming วันจริง coming
มันฝันแล้วนะ
โอเคคอลเลอร์ฟัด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 โยโย่ my party look look east look east look ตรงกลาง middle middle ไอ gate middle ใน5 4 3 2 1 gate middle now gate middle now gate middle now กูจับกูจับกูจับโอเคมอ space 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 กล่องไอ้กล่องเยอะ chest on chest on chest เดนเกตเดนเกตเดนเกตเดฟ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 คิวสวยรับสวยมากเก่งมากโอเคคิดวิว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 สยามมาคิดวิวไว้คิดวิวไว้คิดวิว17% 17% ชิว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 คำซ้อมมาคำซ้อมมาคำซ้อมมาโอเคโอเคคำซ้อม space space มอ space มอ space โอเคมอ space โยโยโยไอ้วัน look look north west ไว้ look north west ไว้ no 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 come north east come north east ไอ้ gate north east deep north east deep ใน5 4 3 2 1 north east deep now north east deep now north east deep now
มีละ
good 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 เดโรชพีโอเค
เดวินเดินกลับเข้าไปเดวินเดินกลับเข้าไป
โอเค come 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 south west come south west space มอ come south west come south west no no no
บอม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 
Listen me we go put we full put south east we full put south east now we full put south east now we full put south east now we full
บอมหมัดนะ
south east มา come south east มาไฟตะเกียบไฟตะเกียบมาไปที่มาไปเต้น south west นะ5 4 3 2 1เกี่ยวมีเกี่ยวมีมาเกี่ยวมี
พี่รีบเดินนะหลังเข้า
กูจะ walk in walk in walk in not walk in now walk in now walk in now come south west come south west นะ come south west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  space เดนเกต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 ฮิวฮิวโอเคมันไม่มี damage มันไม่มี damage damage ตายเยอะคำซ้อมมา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  walk in มาใครช้า speed มาเลยโอเคโอเค
รีบออกหน่อยรีบ
โอเค เลเซอร์มีเลเซอร์มีโอเคไอ้วัน turn turn north turn north คิวไซแอมคิวไซแอมโอเค come north now come north now come north now มี come north now ฮิวฮิวฟอนหน่อย
บอมเหมือนมีเพอร์มา
โอเคโอเคโอเค come come north east come north east เดนเกตเดนเกตอุ้ยกูตาย
โอเวอร์เดอะวอลโอเวอร์เดอะวอล
ออกออก south east มาเหยียบเหยียบ south east มา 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 ออก south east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  regroup ใหม่ regroup ใหม่ออก south east
ไอ้ซูซี่รีเกียร์ดิไกลก็ต้องรีเกียร์
ออก south east แล้วเราขึ้น north east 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 เอาใหม่ไปเล่นประตูหน้าไปเล่นประตูหน้าไปเล่นประตูหน้าเริ่มใหม่เริ่มใหม่
ผมก็วิ่งมาจากเมือง
เริ่มใหม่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 
มึงให้ดูวิ่งยาก
ต้องชนบอมใหม่นะเต้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาวีเอ้ยมันตีหลอดเหรอขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา def tank เข้า def tank เข้าไปข้างใน def tank มันเข้าไปข้างในเลย
ไม่มันยึดอยู่ไม่ใช่เหรอเสีย
เอาไม่ได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่ได้ตีไม่ได้ตีไม่ได้ตี
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรขึ้นมา north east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  แล้วดิเมาส์ต้อง choke นะดิเมาส์ต้อง choke ดิเมาส์ต้อง choke north east นะดิเมาส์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 มันเล่นไหมมันเล่นไหมมันเล่นไหม ดิเมาส์ and space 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 อย่าลง choke อย่าลง choke อย่าลง choke dismount แล้ว space space บุ้ยไปข้างหลังบุ้ยมึงไปข้างหลังบุ้ย go inside บุ้ย go inside go inside south west บุ้ย go inside south west แล้วพระวิ่งรีบ turn ไป south west เพราะมันจะ backline เหมือนกันสลับฝั่งสลับฝั่งเราเหยียบ south west เราเหยียบ south west bomb อยู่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  west เห็นเปล่า bomb bomb west bomb west bomb west สวยสวยสวยเหยียบ bomb ก่อน bomb west สวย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 แล้วระวังลอง west ออก east มาเหยียบ east มาคราวนี้ข้างกำแพง east ข้างกำแพง east เหยียบมา east เหยียบมา east space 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 แล้วเหยียบ east เหยียบ east มาเหยียบ east มา focus east focus east focus east เหยียบมาตามผมมาตามผมมาลง south west ลง south west ลง south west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  ออก west มาออก west มาค่อยๆไล่ไล่ออก west ไล่ออก west ไล่ออก west ออก west ไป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  space space backline backline พระพยายามไปช่วย backline ด้วยพระพยายามไปช่วย backline ด้วย go north west go north west they look they looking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  เห็นว่า west deep west deep west deep ไป gate west deep ใน5 4 3 2 1 west deep west deep west deep ตรงผมตรงผมใครมีจ่ายใครมีจ่ายนั่นแหละนั่นแหละสวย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 แล้วเหยียบแล้วเหยียบเหยียบอ้อม ขึ้น north east ได้ def tank ไอ้ DPS go north east DPS go north east north east north east north เดนเกตเดนเกตเกต north east north east เหยียบ north east เหยียบ north east bomb เข้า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 ยิวมีฮิวฮิวผมฮิวผม bomb เข้า bomb เข้า bomb เข้าฮิวผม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 ฮิวหน่อยฮิวหน่อยขอฮิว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 ฮิวหน่อยฮิวหน่อยฮิวหน่อยแล้วเหยียบเหยียบไปเหยียบไปเหยียบไป north west focus bomb มันมี bomb สอง bomb focus bomb focus bomb focus bomb they don't have engage we focus bomb we focus bomb สวยสวยสวย focus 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 คิวคิวแท็กพระขึ้นมาหน้าพระเหยียบ north west พระเหยียบ north west ตอนนี้มันบุ้ยเรามันบุ้ยเราพระเหยียบ north west มาพระเหยียบ north west DPS north west we swap we swap choke we swap choke bomb อยู่ south west bomb อยู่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  west
บอมเข้า castle ไปแล้ว
สวยสวยสวยแล้วเหยียบคันนี้เหยียบ east มาเหยียบ east มาออก east มาออก south east มา south east south east south east they look they looking they looking they looking don't stick they looking don't stick they looking สวยสวยแล้วเหยียบ east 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 มาเหยียบ east มาค่อยๆถ่าย east ถ่าย east แล้ว space we need space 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 เหยียบ east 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 บาง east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  บางมาก east บางมาก east บางมากสวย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 เหยียบมาแล้วก็ space space ตรงนี้ต่ออย่าอยู่ใกล้ west นะ we space north and south space north and south we space north and south หาลง E ลง E เป็นจุ่มจุ่มลง E เป็นจุ่มจุ่ม we space north and south ไม่ต้องลง west ไม่ต้องลง west ตอนนี้เรา wrap แล้ว wrap choke กันแล้ว wrap ล็อก choke กันแล้ว we คราวนี้ we turn we turn north east we turn north east เป็นหน้าชนหน้าหน้าชนหน้าแล้ว look west look west look west ที่มีเซอรี่ดูตรงเซอรี่ดูตรงเซอรี่ engage ตรงผม engage ตรงผมใครมีจ่ายตรงผมหน่อยจ่ายตรงผมให้หน่อย don't stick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  มัน engage แล้วมัน engage แล้วเหยียบเหยียบที่ engage เหยียบที่ engage ไอตัวไหน engage เราเหยียบมันเราเหยียบมันเอ้ย def tank คอยหยุดอีนิกที def tank คอยหยุดอีนิกที ใบอีกนิดหน่อยใบอีกนิดหน่อยสวยสวยสวยแล้วเหยียบเวทมาเซาเวทคนนี้เราเหยียบลงเซาเวทลงเซาเวทลงเซาเวทเห็นเวทจุ่มจุ่มไปเห็นเวทจุ่มจุ่มไประวังมันลุกมันลุกมันลุกเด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 ลุก สวยสวยแล้วลงเซาเวทพุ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 ทเหยียบมาเลยทะลุมาทะลุมามีอะไรจ่ายมีอะไรจ่ายพุทมามันบล็อกเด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 บล็อก สวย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 เดบล็อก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  บอกเหยียบมาเหยียบมาเหยียบมาเหยียบเวทมาเอ้ยบอมบอมเข้าบอมเข้าบอมเข้า บอมเข้าบอมเข้าสวยสวยแล้วเหยียบบอมส่วนบอมส่วนบอมมึงเหยียบไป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 เหยียบเวทเหยียบเวทสวยสวยหยุดบอมแทงแทงหยุดบอมหยุดบอมไว้สวยสวยบอมข้างกำแพงบอมข้างกำแพงบอมข้างกำแพงใครมีอีจ่ายใครมีอีจ่ายข้างกำแพงหน่อยข้างกำแพงแล้วหิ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 วผมหน่อยหิวผมหน่อยหิวผมหน่อยหิวผมหน่อยสวยแล้วคราวนี้เราพูเซาพูลงเซาอีทพูเซาอีทวีพูเซาอีท วีโพเซาอีทวีพูเซาอีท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 เซาเวสเข้ามาแล้วก็สเปซสเปซบอมบอมจะแทงบอมจะแทงวีพูวีพูแอนคำช็อกคำช็อกคำช็อกมาคำช็อกมาคำช็อกมา DPS ลงช็อก DPS พระลงช็อกเด็ดแทงโฮนอตเวสเด็ดแทงโฮนอตเวสเด็ดแทงโฮเด็ดวิ่งมาวิ่งมาใครมีจ่ายวิ่งมาใครมีจ่ายวิ่งมาวิ่งมาเด็ดแทงโฮนอตเวส
กดรองเท้าหน่อย
เร็ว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 ทุกคนแลบแลบแลบปัดหางลงเซาอีทปัดหางลงเซาอีทเด็ดแทงโฮนอตอีทเด็ดแทงโฮเด็ดแทงโฮ
มีบอมมันหายตรงโชกนะ
ระวังระวังระวัง ลงมาเร็วลงมาลงมาเฮ้ยทำไมกองกันนานจังวะเด็ดแทงกูบอกให้โฮนอตเวสไม่ได้โฮนอกชก โฮดิมึงอย่าหลอน มาลงมาเซาอีทเซาอีท สวยสวย สวยลงมาลงมาลงมาล่อมันออกประสาทเราเล่นไม่ได้ล่อมาคำเซาอีทคำเซาอีทเด็ดแทงโฮนอตเวสคำเซาอีทเด็ดแทงโฮนอตเวสคำเซาอีทเด็ดแทงโฮนอตเวสสวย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 ล่อมันมาเล่นข้างล่างล่อมันมาเล่นข้างล่าง
เม็ดคอมแคปเกือบครบนะเล่นได้
เฮ้ยเมื่อไหร่เราจะมากันนะ
ไม่มีคอลเลอร์ไม่มีคอลเลอร์ผมรวบไม่ได้มีคนรวบได้ไหมมีคนรวบได้ไหม
กูอะไรโซน
สวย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 
พิการวบได้
ปิก้าลุกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอมันออกมาล่อมันออกมาเล่นตรงนี้ไม่ได้เล่นตรงนี้ไม่ได้เหยียบออกเวทมาบอมมันจะแทงลึกบอมมันจะแทงดีฟบอมมันจะแทงดีฟสเปซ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 ปิก้ารอดูบอมปิก้ารอดูบอมลึกหน่อยลึกหน่อยรอดูบอมบอมเข้าค่อยเดี๋ยวผมจะเคาน์เตอร์บอมรอมีสเปซนอนสติ๊กนอนสติ๊กสเปซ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 ก่อน QW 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 ไอตัวไหนหลุดเข้ามา QW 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 ปิก้านอนอีดีฟนอนอีดีฟนอนอีดีฟตรงผมเลย5 4 3 2 1
บอมเข้า
บอมบอมบอมสวยสวนบอมสวนบอมบอมไว้บอมไว้บอมไว้คิวเดียวเหยียบเข้ามาบอกกี้ตายบอกกี้ตายเหยียบเหยียบเหยียบสวนกันนี่พุทพุทพุทรถเวทพุทพุทเหยียบมันเหยียบมันเด็ดแทงโฮอย่าให้มันกลับโฮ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 ดอนอย่าให้มันกลับอย่าให้มันกลับเหยีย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 บเข้ามาเหยียบเข้ามาเหยียบมันเข้ามาเหยียบเข้ามาเหยียบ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 พายุหน้าพายุหน้าขอพายุหน้าขอพายุหน้ามันมีบอมรองมันมีอีกบอมนะระวังมันมีอีกบอมรองมีอีกบอมเหยียบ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 พุทพุชแอนด์วิสเปซสวิต again พี่พับเผาบ้านเลยผมต่อก่อนสเปซสวิต again
มารีกรุ๊ปที่ซอดิ
รีกรุ๊ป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 
มันฮิว
รีกรุ๊ปที่ซอหน่อย